แหล่งน้ำชลประทานเพื่อประโยชน์แผ่นดิน เป็นที่ทราบกันดีว่ากรมชลประทานเป็นหน่วยงานสำคัญที่มีภารกิจหลักในการพัฒนาและบริหารจัดการแหล่งน้ำ โดยเฉพาะการสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำและบรรเทาอุทกภัย การสร้างอ่างเก็บน้ำเป็นส่วนหนึ่งของโครงการชลประทานขนาดใหญ่และขนาดกลาง ที่กรมชลประทานดำเนินการโดยมีเป้าหมายเพื่อจัดการหาน้ำเพื่อการเกษตร อุปโภคบริโภคและการบรรเทาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในกรณีที่น้ำเค็มแทรกซึมรวมถึงการผลิตไฟฟ้าและการป้องกันความเสียหายของน้ำท่วม
สวัสดีครับ ผมพงศธร สิริอ่อนนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมโยธา กรมชลประทานครับ
ครับพี่อ่อน
ผมสันติพีรานนท์ผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมชลประทานครับ
วันนี้เรามากรมชลประทาน มา สอบถาม แล้วก็พบปะผู้บริหารกรมชลประทานนะครับคือเบื้องต้นนะอยากจะให้อาจารย์ได้พูดถึงภาพรวมของสถานการณ์น้ำทั่วประเทศของกรมชลประทานขณะนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ สถานการณ์น้ำนะครับ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้กรมชลประทานก็ได้มีการบริหารจัดการน้ำนะครับ แล้วก็ดูจากสภาพ ฝนที่ตกลงมาในแต่ละช่วงนะครับ ก็ได้มีการจัดการนะครับ เริ่มตั้งแต่ภาคเหนือเป็นต้นมาที่ฝนตกนะครับ ก็มี ตกที่น่านที่เยอะมากนะครับ ก็เกิดปัญหาอุทกภัยขึ้นนะครับ เราก็ไม่ได้มีการบริหารจัดการนะครับว่าดึงน้ำนะครับเนื่องจากมันตกโชคดีที่ว่าตกเหนือเขื่อนสิริกิติ์พอดี เราก็เลยได้น้ำมา เต็ม สูงนะครับว่าแต่ว่ายังไม่ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ของความจุนะครับ เราก็ยังสามารถรับน้ำได้อีก แต่ว่าเป็นโชคดีที่ว่า จากสถานการณ์น้ำที่ว่าคาดว่าจะน้อย มันตกเข้ามาเติมทำให้เรามีปริมาณน้ำที่ภาคเหนือเนี่ยเยอะพอสมควร ทีนี้เรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับกรมชลประทานก็ได้มีการ จะเรียกว่าจัดจราจรทางน้ำก็ได้นะครับ เพราะว่าได้มีการเร่งระบายน้ำที่อยู่ทางภาคเหนือตอนล่างนะครับ ลงลงมานะครับ ลงมาผ่านเขื่อนเจ้าพระยาไหลลงสู่ อ่าวไทยนะครับ เราก็ได้มีการเร่งตั้งแต่พิษณุโลกนครสวรรค์กำแพงเพชรไล่ลงมานะครับ จนมาถึงชัยนาทนะครับหลังจากนั้นชัยนาทแล้วก็ เร่งระบายน้ำนะครับ ผ่านทั้งในตัวของระบบชลประทานที่เรามีอยู่ของเจ้าพระยานะครับ ไม่ว่า จะเป็นคลองระพีพัฒน์ คลองชัยนาทป่าสักหรือทางฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็คือฝั่งตะวันตกนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำน้อยครับณปัจจุบันนี้ สถานการณ์น้ำก็อยู่ในภาวะที่เรา ควบคุมได้นะครับ ก็จะมีฝนตก มาช่วงนี้นะครับ เท่าที่ผมดูสถานการณ์นะครับ ก็จะมีที่ เพชรบูรณ์นะครับที่จะมาแต่ว่าเพชรบูรณ์ก็เอกครับ เรามีเขื่อนป่าสัก
ครับ
เพื่อเป็นตัวรองรับน้ำเพื่อที่จะได้น้ำมาเติมเต็มให้เขื่อนป่าสักนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้เขื่อนป่าสักเหลือน้อยนะครับถ้ามีน้ำมาเติม เราก็สามารถที่จะควบคุมได้ครับ
แล้วณปัจจุบันนี้สถานการณ์น้ำในแต่ละเขื่อนใหญ่เราเนี่ยมันมีมากน้อยแล้ว ในการใช้งานใน ใน ห้าหกเดือนที่เหลือหลังจากตรงนี้เพียงพอไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตเปิดเพราะว่าเรามีโอเคณปัจจุบันนะครับถ้าพูดมาลองดูนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นโชคดีอย่างที่บอกว่าปีนี้เรามีน้ำมากกว่าปีหกสิบเจ็ด ปีหกสิบแปดนะครับยกตัวอย่างเช่นเขื่อนภูมิพลนะครับ ปีนี้เรามีทั้งหมด แปดพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคือประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วเรามีอยู่แค่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเรามาดูเขื่อนเศรษฐกิจครับที่ผมพูดถึงณปัจจุบันนี้นะครับเรามี เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือคิดเป็นปริมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองถึงปีที่แล้วนะครับเรามีแค่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ความจุของอ่างเราที่เขื่อนเศรษฐกิจนี้ได้ เก้าพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งก็ยังเหลือปริมาณที่น้ำเราเข้ามาได้นะครับ ทีนี้พอมาพูดถึงเขื่อนป่าสักนะครับก็คือว่าอย่างที่กล่าวไปว่าตอนนี้มีฝนตกอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับน้ำก็จะไหลรวมลงมาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเรานะครับ ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรเองหรือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วเรามีมากกว่านะครับปีที่แล้วเรามี สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านหรือว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเราเนี่ยรับน้ำได้ เก้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีปริมาณน้ำที่เราจะสามารถเหมือนเติมเข้ามาในตุ่มที่เรามีได้นะครับเพราะฉะนั้น ปริมาณน้ำที่มีในปัจจุบันนี้ผมว่า แล้งหน้านะครับเราก็สามารถที่จะ อืม จัดการได้อย่างสบายครับผมมองนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำเราเข้ามาพอสมควรครับ
แสดงว่าคือในปีนี้สถานการณ์น้ำ ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไร
คือน้ำแล้งก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากแต่ว่า
การจัดการ
เราก็ต้องดูสภาพฝนนะครับเพราะว่า ตอนนี้อย่างที่บอกไปครับเราก็เริ่มพอรู้ว่าน้ำมันมีในเขื่อนเศรษฐกิจเยอะเราก็จัดจราจรทางน้ำดึงน้ำที่อยู่ด้านล่างให้ลงมาด้วยความรวดเร็วไม่ให้มีผลกระทบ นะครับต่อพี่น้องประชาชนเช่นเรามี พื้นที่ลุ่มต่ำนะครับที่เราเตรียมเอาไว้แล้วซึ่งถ้าฝนมาจริงๆเยอะจริงเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้แต่ถ้ามาน้อยเราก็บริหารจัดการสบายครับ ครับผม
แล้วเป็นที่ทราบคือกรมชลเนี่ยคือ เราดูแลเรื่องน้ำมาตลอดทั้งน้ำมากน้ำน้อยแล้วก็น้ำในอนาคต ซึ่ง ที่ผ่านมาทั้งสมัยรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบเนี่ยคือ ศึกษารักษาและต่อยอดมาถึงรัชกาลที่สิบท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องน้ำ ต่อจากเสด็จพ่อ ตรงนี้คือในฐานะกรมชลเป็น ฝ่ายปฏิบัติการเป็นฝ่ายที่ สนองพระราชดำริตรงนี้ ในโครงการต่างๆในณปัจจุบันเนี่ยกรมชล ได้ทำไปมากน้อยแค่ไหนแล้วจะทำอะไรต่อไปในในอนาคตนะครับ
ครับ จากที่ทุกท่านทราบนะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องน้ำ กรมชลประทานเองก็สนองนะครับ ตาม เรื่องพระพุทธบาทนะครับว่า เราจะดำเนินการเพื่อ ความสุขของประชาชนและชาวบ้านนะครับโครงการพระดำริมีประมาณตั้ง ห้าพัน กว่าโครงการซึ่งกรมชลประทานก็ได้ดำเนินการนะครับ ในตั้งแต่อุ้ยนานมากนะครับตั้งแต่เขื่อนเจ้าพระยาเลยนะครับไล่เราจนถึงปัจจุบันจนถึงเขื่อนป่าสักจนถึงประตูคลองลัดโพ นะครับซึ่งเป็น แนวโครงการพระดำริณปัจจุบันนี้นะครับรัชกาลที่สิบหรือพระบาทสมเด็จเจ้าหัว องค์ปัจจุบันนะครับท่านก็มีปณิธานนะครับ สืบสานรักษาและต่อยอดนะครับซึ่งกรมชลประทานก็ได้ดำเนินการนะครับ ในทุกภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคกลางภาคตะวันภาคใต้ นะครับ ภาคเหนือแล้วก็ยังมีการดำเนินการโครงการต่อเนื่องนะครับเพื่อให้สภาพของโครงการนั้นอยู่ได้คือการรักษา นะครับ ถ้าภาคอีสานนะครับก็ยกตัวอย่างก็คือโครงการลุ่มน้ำชี ก็จะเป็นการต่อยอดจากที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวรัชกาลที่เก้าได้ดำเนินการไว้รัชกาลที่สิบก็ดำเนินการต่อยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มลิงไม่ว่าจะเป็นเขื่อนต่างๆของลุ่มน้ำชีนะครับภาคอื่นๆก็เหมือนกันครับ ทีนี้ในรายละเอียดนะครับผมก็อยากจะให้ผู้อำนวยการกองประสานงานกรมชลประทานนะครับเป็นผู้ให้รายละเอียดในการ โครงการที่กรมชลประทานจะดำเนินการสืบสานรักษาและต่อยอดต่อไปครับ
สวัสดีพี่อ่อนครับ
ครับก็สำหรับคำว่าสืบสานรักษาและต่อยอดเนี่ยก็เป็น พระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับคือถ้าจะสรุปสั้นๆจากที่ท่านผู้ทรงคุณวุฒิได้เกริ่นเอาไว้เนี่ยการสืบสานก็คือ ทำอะไรก็ตามที่ พ่อเคยทำไว้ครับพระพระบรมราชชนกทำไว้ก็จะทำตามในแบบนั้นนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆที่ได้มีหรือกระบวนการวิธีการนะครับก็จะทำตามที่พ่อทำ สองการรักษาเนี่ยคือสิ่งที่โครงการพระราชดำริที่ที่พ่อทำเอาไว้เนี่ย ที่มีอยู่มากมายของกรมชลประทานก็ สามพัน กว่าโครงการเนี่ย เมื่อทำไว้หลายปีแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเก่าบ้างชำรุดทรุดโทรมบ้างการรักษาก็คือว่าท่านจะให้ทรง บำรุงรักษาโครงการที่มีอยู่แล้วเนี่ยที่ได้พระราชทานไว้แล้วเนี่ย ให้มีสภาพพร้อมใช้งาน มี เหมือนเป็นเสมือนดังที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยยังอยู่กับราษฎรตรงนั้นใช้โครงการเหล่านั้นเป็นดั่งตัวแทนของพระองค์ให้อยู่แล้วก็ให้ได้มีการช่วยกันดูแลรักษา ให้ดีนะครับเราจะได้เป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กับการต่อยอดส่วนการต่อยอดเนี่ยก็คืออ่าโครงการต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นมันขาดความเชื่อมโยงไปยังอ่าในในมิติต่างๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชประสงค์จะให้มีการเชื่อมโยงความสำคัญของของอ่า มิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้าน สิ่งแวดล้อมนะครับด้านเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมให้เข้ากับแหล่งน้ำที่มีโครงการพระราชดำริที่พระราชทานไว้นั้นมันก็เป็นเกิดเป็นโครงการที่ที่เราเรียกสั้นๆว่าต่อยอดแต่จริงๆก็คือการขยายผลองค์ความรู้ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร โดยอาศัยแหล่งน้ำที่ที่พระราชทานไว้ของโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยทำการเชื่อมโยงให้ครบทุกมิติให้ราษฎรสามารถ ใช้ประโยชน์จากโครงการได้อย่าง มีคุณภาพและยั่งยืน ได้ยืน ได้ยืนอยู่ได้ด้วยด้วยตัวของกลุ่มราษฎรเองนะครับนี่ก็นี่ก็คือลักษณะของการสืบสานที่ถ่ายทอดจากพระบรมราชโองการมาสู่การดำเนินการของกรมชลประทานครับ